ท่านผู้ชมครับนี่คือหลอดไฟยี่ห้อ Philips ที่หลายคนนั้นให้ความเชื่อถือนะครับให้ความมั่นใจ เพราะว่าสินค้ายี่ห้อ Philips โดยเฉพาะไฟแสงสว่างนั้นเข้ามาอยู่ในเมืองไทยนานนับสิบปีนะครับเราให้ความเชื่อถือในเรื่องของคุณภาพและประสิทธิภาพการใช้งาน ตอนนี้ทาง Philips ได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นโคมไฟที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ โคมไฟโซล่าเซลล์ยี่ห้อ Philips นั้นคุณภาพเป็นอย่างไรประสิทธิภาพจะดีแค่ไหนผมจะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ทราบในวิดีโอนี้ครับ แบบนี้เรียกว่าเป็นแบบโคมถนน ถ้าเป็น แบบนี้เรียกว่าเป็นแบบ floodlight นะอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบ แบบติดผนัง แบบนี้นะครับ มาดู รูปลักษณ์ภายนอกคร่าวๆนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะไปทดสอบทดลองการใช้งานจริง ภายในกล่องก็จะมีตัว โคมไฟนะครับแบบนี้ แล้วก็มีขาสำหรับยึดติดแล้วก็มีแผ่นเหล็กสำหรับไว้ยึดตรงนี้นะครับน็อตสกรูให้มาครบมีคู่มือที่บอกวิธีการติดตั้งมาให้นะครับ แล้วก็บอก อธิบายวิธีการใช้งานรีโมทนะครับฟังก์ชันหน้าที่ต่างๆของแต่ละปุ่ม ซึ่งเป็นภาษาไทยด้วยนะครับโอ้นี่ดีมากครับ รีโมทนั้นใช้แบตเตอรี่เป็น แบต สาม เอ จำนวนสองก้อนครับ ผมจะอธิบายปุ่มต่างๆบนรีโมทตามคู่มือที่เขาให้มานี่นะครับปุ่มแดงก็คือเป็นปุ่มเปิดปิด เราสามารถเปิดไฟได้แม้ว่าเป็นเวลากลางวันนะครับเรากดปุ่มนี้กดอีกทีก็จะดับนะครับปุ่มออโต้ก็คือมันจะ ติดเองเวลาตะวันตกดินหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์ไม่ได้รับแสงสว่างปุ่มสองปุ่มนี้เป็นปุ่มที่เลือกความสว่างของ โคมไฟของหลอดไฟถ้าเป็นปุ่มที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นสว่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปุ่มที่อยู่ทางด้านขวามือจะสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สว่างจนกระทั่งมันดับไปเองก็คือแบตเตอรี่หมดปุ่มต่อมาที่ลงท้ายด้วย H นะครับมีสามปุ่มก็คือ สอง เอช สี่ เอช และก็ หก เอช เป็นการบริหารจัดการพลังงานในแบตเตอรี่ให้สามารถใช้งานได้ถึงชั่วโมงเช่นหกชั่วโมงเป็นต้นโดยที่ทั้งสามปุ่มนี้จะทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว ในช่วงแรกนะครับ มันจะ standby ที่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อตรวจพบการเคลื่อนไหว ก็จะเพิ่มความสว่างเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบแปด วินาที และจากนั้นก็จะลดกำลังสว่าง สาม ปุ่มนี้นะครับ มันทำหน้าที่เสมือน timer ที่ให้เราใช้งานได้จนถึง สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง หรือ หก ชั่วโมงเป็นต้นครับ ปุ่มต่อมาที่เขียนว่า ดี ไอ เอ็ม นะครับ ปุ่มนี้จะมีการทำงานโดยที่ไม่ได้ใช้เซ็นเซอร์ในการทำงานนะครับ แต่จะเป็นการตั้งความสว่าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ นาที และหลังจากนั้นก็จะลดความสว่างมาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก สาม ชั่วโมง จากนั้นก็จะลดความสว่างอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงเช้า หนึ่ง ช่องนะครับ จะมี แอล อี ดี เก้าสิบแปด เม็ด มี สาม ช่อง คูณ สาม จะเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบสี่ เม็ดนะครับ ตัวนี้เป็นการเปิดปิด เวลาเราติดตั้งแล้วเราก็กดเปิดเอาไว้เลย ปุ่มขาวๆที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่เป็นปุ่มกดหรือสวิตช์อะไรนะครับ มันจะเป็นตัวตรวจจับการเคลื่อนไหว ซึ่งการออกแบบของ Philips นั้นใช้เซ็นเซอร์เป็นแบบไมโครเวฟเซนเซอร์และออกแบบให้มีความโค้งเป็นโดมนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือสามารถตรวจจับได้จากด้านข้าง คือคนหรือว่าสัตว์เลี้ยงไม่จำเป็นต้องเข้ามาตรงๆแบบนี้นะครับ เข้ามาจากด้านข้างเนี่ยก็สามารถตรวจจับได้เช่นกัน แต่ว่าระยะในการตรวจจับจะไกลแค่ไหนกี่เมตร ผมจะทดสอบดูหลังจากที่ติดตั้งแล้วคืนนี้ครับ ตัว body นั้นทำจากพลาสติกเกรด เอ บี เอส ซึ่งจะมีความทนทานและสามารถใช้งานกลางแจ้งก็คือทนความร้อนได้ดีกว่าเกรดทั่วๆไปครับ แผงโซล่าเซลล์ที่ทาง Philips เลือกใช้นั้นเป็นแบบ polycrystalline ซึ่งจะมีข้อดีที่เหนือกว่าแบบ mono ตรงที่มันสามารถทนความร้อนได้ก็คือในขณะที่มีความร้อนสูงก็ยังผลิตไฟออกมาได้ดีสำหรับการติดตั้งนั้นง่ายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาแถมอุปกรณ์มาครบเลยนะครับ เราเอาแผ่นล็อกวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ร้อยน็อตลงไป ร้อยน็อตลงไปนะครับ ด้านใต้นะครับ ใส่น็อตตัวเมีย ใส่แต่พออยู่ก่อนยังไม่ต้องขันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาขาด้านนี้มา นี่ครับ และทีนี้เราก็ขันสำหรับโคมถนนหรือโคมแบบ street light แบบนี้สามารถติดตั้งได้ง่ายครับ ใช้งานสะดวกเพราะว่าแผ่นโซลาร์เซลล์นั้นอยู่บนหลังของโคมไฟอยู่แล้วนะครับ เพียงแค่เจาะรูสี่รูที่ขายึดนะครับ ยึดกับผนังคอนกรีต หรือว่ายึดกับเสานะครับ ก็ใช้งานได้เลย แต่ว่ามีข้อเสียตรงที่ว่าหากตำแหน่งที่เรายึดติดตั้งนั้น ไม่ตรงกับทิศทางของดวงอาทิตย์ ก็จะทำให้ชาร์จไฟได้ไม่เต็ม ใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ จึงมีอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบที่สามารถปรับมุมปรับองศาได้นะครับ เรียกว่า floodlight หรือเราเรียกตามชื่อรูปร่างดีไซน์ว่าสปอตไลท์นะครับ แบบนี้จะแยกแผ่นโซลาร์เซลล์ออกมา แต่โคมไฟก็ยังสามารถใช้นอกบ้านนะครับ ใช้งาน outdoor ได้ เพราะว่ามันเป็นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบห้า เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือกันฝนทนแดดนะครับ ภายในกล่องมีรีโมท รีโมทเหมือนกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ รีโมทตัวเดียวกัน มีพุกมาให้สำหรับยึด หลอดไฟ ซึ่งมีขายึดอยู่ตรงนี้นะครับ เรา เราปรับมุมได้นะครับ แล้วก็ โซล่าเซลล์มีขายึดอยู่ตรงข้างหลังนี้นะครับ เดี๋ยวเราขันน็อต ที่เขาให้มาก็ สามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับ สายให้มามีความยาว สอง เมตร เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะลากไปตามตำแหน่งแสงแดดส่องเพื่อที่จะรับแสงแดดได้ให้เต็มที่ให้มากที่สุดนะครับ ด้านหน้าที่เป็นแผ่นกระจกนี้เป็นดีไซน์พิเศษของ Philips ที่ผมไม่ค่อยได้เห็นในยี่ห้ออื่นนะครับ ก็คือออกแบบให้เป็นเลนส์นูน ข้อดีของเลนส์นูนก็คือการกระจายแสงออกด้านข้างได้มากกว่านะครับ เพราะว่าข้อเสียของหลอด แอล อี ดี โดยทั่วไปแล้วเนี่ยแสงจะพุ่งไปข้างหน้ามุมไม่กว้างเท่าไหร่ แต่เลนส์นูนนี้จะช่วยให้มีมุมการกระจายแสงที่กว้างขึ้น แบบนี้แบบแรกก็คือ หกร้อย ลูเมน แล้วก็ที่โตมาหน่อยนะครับ มาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์ที่ ขนาดใหญ่ขึ้นเกือบ สอง เท่า ก็เป็นแบบ เก้าร้อย ลูเมน ส่วนอันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมนนะครับ โครงสร้างออกแบบเหมือนกันหมด ต่างกันที่แผงโซลาร์เซลล์ ขนาดใหญ่นะครับ มาถึงแบบที่ติดตั้งง่ายที่สุด น่าใช้ที่สุด เพราะว่าเราเจาะรูสองรูที่ชายคาบ้านนะครับ ให้แผงโซลาร์เซลล์ได้รับแสงสว่างเนี่ย ก็ใช้งานได้แล้ว แบบที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นขนาด หนึ่งร้อย ลูเมนนะครับ แล้วก็จะมี เล็กลงมาหน่อยนะครับ เป็นขนาด สามร้อย ลูเมน แล้วก็อันนี้เป็นขนาด ห้าสิบ ลูเมนครับ มี สกรูมีพุกมาให้นะครับ ก็เจาะรูสองรูแล้วก็แขวนเอาไว้ จุดนี้เป็นจุดข้างบ้านผมที่ติดกับสวนมังคุดตอนกลางคืน ก็เป็นจุดที่มืด ถ้าเราไปติดที่มันหลบอยู่ ในชายคาเนี่ย โอกาสที่มันรับแสงตรงๆมันจะไม่มี แบตเตอรี่ก็อาจจะไม่เต็ม ผมก็เลยเอามาติดที่เกี่ยวกับ ที่เป็นรางน้ำจะทำให้รับแสงได้ทั้งวันนะครับ แดดกำลังร้อนเพราะว่าเป็นประมาณ ตอนเที่ยงนะ เที่ยง เที่ยง กว่าๆนิดๆนะครับ ผมขึ้นมาบนหลังคา ผมมีเสาเดิมอยู่แล้วการติดตั้งนั้นก็เอาขาไปยึดติดกับเสา ที่เป็นเสาขนาดสามนิ้ว ก่อนที่ผมจะติดตั้งผมได้นำเอาหลอดไฟไปตากแดดเพื่อจะชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์เอาไว้ ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ ก็น่าจะมีไฟพร้อมที่จะทดสอบ สำหรับตอนกลางคืนเวลาตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็น หกโมงสี่สิบหกนาทีครับ กดรีโมทเปิดปิด อันนี้เปิดครับ อันนี้ครับคือสว่างสูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมกดอีกปุ่มหนึ่ง มันจะสว่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสองฟังก์ชันนี้จะไม่เกี่ยวกับ motion sensor มันจะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดนะครับจนแบตเตอรี่หมด แต่ว่าผมจะลองใช้อีกแบบหนึ่งผมตั้งเป็น หก เอช พอเรากดเนี่ยมันจะสว่าง สักครู่เดียวแล้วก็จะปรับความสว่างอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะเดินเข้าไปจะดูว่ามันจะปรับเพิ่มไหมนะครับ เพิ่มแล้วนะครับเพิ่มมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้ กลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับความสว่างเข้มนะครับ กดไปที่ ดิ ไอ เอ็ม ก็คือ ดิม อันนี้คือตั้งค่าโปรแกรมที่ให้ความสว่างนั้นลดลงตามลำดับเพื่อที่จะให้ใช้ได้ถึงเช้านะครับ ส่วนตัวที่อยู่ข้างบ้านผมนะครับก็ไฟติดสว่างเช่นเดียวกันนะครับเวลาตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มหกนาทีนะครับนี่จะเห็นว่าหลอดไฟติดอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าผมเดินเข้าไปใกล้ๆจะดูว่า ตัวตรวจจับการเคลื่อนไหวจะรับรู้หรือเปล่าครับ นี่ครับ พอเดินเข้าไปใกล้ๆ มันก็จะเพิ่มความสว่างเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ สักครู่ มันก็จะลดความสว่างลงมา อันนี้เป็นแบบ floodlight เป็นแบบที่แยก แผงอยู่ด้านบนหลังคา ส่วนโคมไฟเอาไว้ใต้หลังคานะครับ เลือกระดับของความสว่างได้นะครับ นี่คือสว่างมากนะครับ หรือสว่างน้อยนี่ครับ ตอนนี้ตีห้าหกนาทีนะครับ ไฟยังสว่างอยู่เลยนะครับ สว่างจนถึงเช้าเลยนะครับ หลอดไฟดวงเล็กที่เป็นแบบ ติดผนัง ก็สว่างครับ ผมเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ พอเข้ามาใกล้ๆ เซ็นเซอร์ที่รับการเคลื่อนไหวก็ ทำให้หลอดไฟนั้นกลับมาเป็นสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การสว่างจนถึงตอนเช้านั้นก็ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกแล้วสมัยนี้นะครับ เพราะว่าบางยี่ห้อหลายยี่ห้อนั้นก็สว่างถึงเช้ากันแล้วนะครับ แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่ หลายคนกังวลตัวผมก็กังวลก็คือ มันจะสว่างไปได้สักกี่เดือน หรือสักกี่ปีนะครับ อันนี้สำหรับตัวผมเองผมเชื่อว่ายี่ห้อ Philips นั้นน่าจะเป็นเครื่องการันตีได้อย่างหนึ่งนะครับ ว่าเขาคงไม่ทำให้เอาสินค้าที่คุณภาพไม่ดีมาโดยใช้ชื่อยี่ห้อ Philips นะครับ อันต่อมาก็คือเท่าที่ผมเห็น การใช้โหมดต่างๆในรีโมทนะครับ ที่มีโหมด สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง หก ชั่วโมง หรือว่าโหมด ดี ไอ เอ็ม โหมดลดแสงสว่าง สิ่งพวกนี้ทำมาเพื่อถนอมแบตเตอรี่ทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าตามที่เราทราบกันดีว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต ที่เราใช้กันอยู่ในวงการโซล่าเซลล์นะครับ ซึ่ง Philips เขาใช้แบตเตอรี่รุ่นนี้ด้วยนะครับ ก็คือการใช้งานจนแบตหมดเกลี้ยง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยจะทำให้อายุการใช้งานนั้นลดลง เพราะฉะนั้นจึงต้องมีระบบต่างๆมารักษาปริมาณของไฟให้ค้างเอาไว้บ้างนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีที่ Philips ใช้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือจะรักษาแบตเตอรี่ให้มีไฟเหลือเอาไว้นะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานให้นานที่สุดนั่นเองครับ เท่าที่ได้ทดลองสัมผัสทดลองการใช้งานมาก็พบเป็นข้อดีข้อเสียจริงๆอาจจะเรียกว่าเป็นข้อเด่นและข้อด้อยก็ว่าได้นะครับ สัก สองสาม ข้อ ข้อแรกก็คือสว่างถึงเช้า แอล อี ดี นั้นสว่างสว่างมากจนเราพอใจแหละ เพราะว่าบางทีเวลาเราไปซื้อบางยี่ห้อที่บอกว่า ร้อยวัตต์ สองร้อยวัตต์ สามร้อยวัตต์ แต่ทำไมดูแสงสว่างมันไม่ค่อยสว่าง แต่อันนี้ท่านจะรู้สึกว่ามันสว่างมากจริงๆ อันต่อมาก็คือเลนส์นูนของโคม floodlight เนี่ยมันกระจายแสงไปด้านข้าง ซึ่งอาจจะไม่ได้พบบ่อยๆในยี่ห้ออื่นๆ แล้วก็ตัวตรวจจับที่เรียกว่าไมโครเวฟเซนเซอร์นั้น มันมีความแม่นยำการสะท้อนของวัตถุของคนของสัตว์เลี้ยงนะครับ มันมีความแม่นยำที่ท่านผู้ชมได้เห็นใน ห้างสรรพสินค้านะครับ เวลาคนเข้าไปตรงประตูแล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติ อันนี้เป็นแบบเทคโนโลยีแบบเดียวกันนะครับ ส่วนข้อด้อยนะครับ ผมพบว่า ในการออกแบบก็มีจุดเล็กๆน้อยๆ ซึ่งบางทีทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิด และก็ ทำให้เสียจังหวะก็คือน็อตตัวเล็กๆที่อยู่ เป็นน็อต เอ็ม หก นะครับของโคม floodlight เนี่ยมันดิ้นได้ ถ้าเราเอาขึ้นไปติดบนที่สูงและเผลอ หงายมันนะฮะ มันจะทำให้น็อตร่วงลงมา ท่านก็ต้องเสียเวลาลงมาเก็บก็ต้องระวังตรงนี้นะครับ อันต่อมาก็คือมีการใช้ประแจ L ในการล็อกนะครับ ซึ่งจะทำให้บางคนที่เป็นชาวบ้านทั่วไปเนี่ย ไม่มี เพราะว่าเขาอาจจะมีแค่ไขควง ปากแฉกปากแบนหรือว่ามีประแจปากตาย แต่ว่าประแจ L นั้นอาจจะหายากสักหน่อย ซึ่งถ้าจะให้ดีก็แถมประแจ L มาสักสองอันนะครับ เช่นเบอร์หกแล้วก็เบอร์สี่ที่ใช้อยู่ ก็จะเป็นการสะดวกกับผู้ติดตั้งมากขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าโคมไฟโซล่าเซลล์ที่ผมได้ติดตั้งไปนั้นราคาเท่าไหร่นะครับ ท่านหาซื้อได้ตามในเว็บไซต์ขายของออนไลน์ยอดนิยมทั่วไปนะครับ อย่างเช่น Shopee และก็ LAZADA เป็นต้นนะครับ โคมไฟถนนที่เป็นอันใหญ่สุดนั้นนะครับ สี่พัน ลูเมน ราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนโคมแบบ floodlight ที่มีแยกแผ่นโซลาร์เซลล์ออก จากตัวโคมไฟ อันนี้เป็นขนาด หกร้อย ลูเมนนะครับ ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองครับ แล้วก็อันเล็กสุดติดตั้งง่ายสุดนะครับ ใช้งานได้ง่ายก็คือแบบ wall type นะครับ ที่ผมใช้อยู่นั้นเป็นขนาด สิบ วัตต์ ราคาขายอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นอกจากนี้ท่านยังสามารถที่จะได้รับข้อมูลสินค้าใหม่ๆ เนื้อหาความรู้ ดี ไอ วาย และโปรโมชั่นของทาง Philips โดยตรงเลยนะครับ โดยที่เพิ่มเพื่อนเข้าไปทาง ไลน์ Official Philips Pro Club นะครับ ที่ขึ้นหน้าจออยู่นี้นะครับ โคมไฟแสงสว่างโซลาร์เซลล์ยี่ห้อ Philips ที่ผมได้รับมา ทำการรีวิวในวันนี้นะครับ ได้มาจากบริษัท Signify Commercial ประเทศไทยจำกัดที่เคยรู้จักกันในนาม Philips Lighting นะครับ ซึ่งบริหารแล้วก็จัดจำหน่ายสินค้าไฟฟ้าแสงสว่างแบรนด์ Philips ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังมี โคมไฟบางส่วนที่ผมยังไม่ได้ใช้งานยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ซึ่ง ผมได้ปรึกษาไปทางบริษัท Signify Commercial นะครับ บอกว่าจะขอไปถวายวัดได้ไหมนะครับ เป็นวัดเล็กๆที่คนไม่ค่อยรู้จัก แล้วก็สิ่งนี้จะช่วยเขาจะได้เป็นประโยชน์กับทางวัดนะครับทางบริษัทก็ยินดี เพราะว่าจะได้เป็นการร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ช่องทางอื่นๆที่สามารถติดตามสมชายดีไอวาย ได้ อย่าลืมติดตามสมชายดีไอวาย ให้ครบทุกช่องทางนะครับ